เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว
สนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากซิเทมมาพลังอ่อนโยนตัวจริง ไม่รุนแรง ไม่เผ็ด ไม่แสบปาก
ได้ฤกษ์อุปสมบทวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ครับ ณ วัดอรุณราชวราราม สำหรับอ๊อฟ ศุภณัฐ งานนี้เจ้าตัวเลยถือโอกาสขอกราบลาบวชกับผู้ใหญ่บริษัทแกรมมี่ อาทิคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรม คุณกริช ทอมมัส และพี่เบิร์ดธงไชย งานนี้แฟนทีวีก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
บอกเลยได้เลยทุกสิ่งแค่รักพี่จริงทุกสิ่งก็สมหวังบอกเลยได้เลยทุกอย่างจะทำตามสั่งจะทำตามใจ เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้ เอาอะไรจะจดไว้จ้าจ้าเอาอะไรจะจำไว้ เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้ พี่กำลังจะจัดให้รอหน่อยได้ไหมไหมได้ไหม
แฟนติดข่าว